สุรินทร์ ส่อเค้าแล้งจัดชาวบ้านบางรายต้องขนน้ำไปให้วัวควายกินตามท้องนาบ่อน้ำ ลำห้วยเริ่มแห้งขอดหากปีนี้ฝนไม่ตกหวั่นกระทบทุเรียนลิ้นจี่เงาะผลผลิตของชุมชน วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ ตรวจสถานการณ์ภัยแล้งที่กำลังจะมาเยือนในช่วงเดือนเมษายนที่จะมาถึงนี้ ซึ่งจากการสำรวจในเขตพื้นที่อำเภอศรีขอรภูมิ อำเภอศรีนรงค์ และอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์พบว่าในบางพื้นที่ไม่มีน้ำที่จะไว้ใช้อุปโภคบริโภคแล้ว ในขณะที่หมู่บ้านหนองกระถินตำบลศรีสุข อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านได้ขับรถยนต์กระบะขนน้ำไปส่งให้วัวที่ท้องทุ่งนาได้กินกันไม่ให้ขาดน้ำ จากการสอบถามนายธนวัฒน์มั่นยืนชาวบ้านหนองกระถินหมู่ สิบสอง ตำบลศรีสุข อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นเจ้าของวัวกล่าวว่าในช่วงก่อนเที่ยงตนเองและภรรยาจะขับรถยนต์กระบะขนน้ำจากบ่อน้ำบาดาลที่ตนเองเจาะขึ้นมาไว้ใช้ในครัวเรือนขนน้ำออกมาให้วัวตัวเองดื่มกินแทบทุกวัน เพราะในช่วงนี้ถือว่าแล้งมาก ซึ่งลำพังตัวเองไม่เท่าไหร่แต่มีพี่น้องชาวบ้านหลายคนในเขตพื้นที่รอยต่อตำบลทับทัน อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ และเขตรอยต่อ อำเภอศรีขอรภูมิบางรายถึงกับต้องนำรถเข็นไป ขนน้ำจากบ่อน้ำที่อื่นมาให้วัวกิน และน้ำก็ไม่ค่อยจะมีติดกับบ่อแล้ว โดยในช่วงนี้ถือว่าแล้งจัดมากฝนก็ไม่ตกถ้าจะตกก็มีเพียงพายุฤดูร้อนและลมพัดมา ซึ่งไม่มีเม็ดฝนเลยเป็นอย่างนี้ทุกวันประกอบกับอากาศที่ร้อนจัดฟ้าหลัว ทำให้ประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านของตนเองได้นำแอว และสวิงออกไปหาจับกบหาเขียด และปลาตามท้องทุ่ง และบ่อน้ำที่กำลังแห้งขอดในพื้นที่รอยต่อของหมู่บ้านตำบลบางรายถึงกับพาลูกพาหลานไปเที่ยวที่เมืองและบางรายก็พาลูกหลานไปหาเล่นน้ำตามสถานที่ต่างๆในเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวได้ออกสำรวจในเขตพื้นที่ลำห้วยต่างๆ ก็พบว่าในเขตพื้นที่โครงการชลประทานขนาดเล็กอ่างเก็บน้ำบ้านกล้วย ร่มเย็นตำบลทับทัน อำเภอสังขะที่มีน้ำความจุ หนึ่งล้านแปดแสน ลูกบาศก์เมตร แต่ในขณะนี้เริ่มแห้งขอดแล้ว และได้มีชาวบ้านนำอวนและแหมลงหาจับปลากัน และในเขตพื้นที่สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์คุ้มหนองเกาะ ร่วมใจบ้านนโคกลำดวนหมู่ สิบสาม ตำบลหนองเหล็ก อำเภอศรีขอรภูมิ ที่เคยมีทุเรียน และเงาะออกดอกออกผลทุกปีแต่ปีนี้ทุเรียน ออกดอกไม่เต็มที่มีเพียงลิ้นจี่ และเงาะเท่านั้นที่เริ่มออกดอก และผลถ้าหากว่าปีนี้ฝนไม่ตก และแล้งอย่างต่อเนื่องทำให้ผลผลิตของชุมชนคงลดลงได้อย่างแน่นอน